รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ไปเปลี่ยนสปก.4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.แล้วเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ หลากหลายเรื่องราวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านการเกษตรนะคะ วิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่เทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งนโยบายสำคัญของรัฐนะคะ ที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดในการติดตาม มีมาฝากในรายการอย่างแน่นอนค่ะในช่วงแรกนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดต ประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจต่างๆก่อนนะคะ ในช่วงของรอบรู้ True Thailand ค่ะ
ดิฉันนางวลัยพันธ์จิรกุลวราพงศ์เป็นเกษตรกรอยู่ในแปลงของสปก.แล้วก็ทำอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แต่เดิมจากเริ่มเลยเนี่ยเริ่มมาเมื่อปี 2526 เนื่องจากว่าของหมู่บ้านเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านอีสานอพยพมาจากบุรีรัมย์แล้วก็ใช้ภูมิปัญญาเดิมโดยการนำของแม่ผู้ใหญ่บุญช่วยกอบไทยสงฆ์ซึ่งเป็นคุณยายแล้วก็มาอยู่ที่นี่โดยการที่ท่านเนี่ยได้เริ่มมาจากความคิดที่ว่ามีภูมิปัญญามาจากอีสานก็เลยมาอยู่ที่นี่แล้วได้เอาภูมิปัญญาตรงนี้มาแล้วประกอบกับที่ท่านมาอยู่ที่นี่ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านของสุพรรณบุรีคนแรกของสุพรรณ ก็เลยเอางบประมาณเนี่ยมาสนับสนุนให้มีการปลูกหม่อนแล้วก็เลี้ยงไหม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเลี้ยงไหมมาก็ประสบปัญหารังไหมไม่รู้จะไปขายใคร เพราะว่าพอขายไม่ได้ปุ๊บก็เลยมุ่งเน้นมาว่ามาสาวไหม ส่วนหนึ่งเราก็จะใช้รังเสียซึ่งเป็นรังแฝด ก็จะมาสาวแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยใช้พวงสาวของชาวบ้าน ซึ่งอันเนี้ยพอทำแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันส่งผลตรงที่ว่าพอทำแล้วมันเยอะก็ไม่รู้จะไปขายใคร ทีนี้หน่วยงานเนี้ยก็เลยเข้ามาส่งเสริม แล้วก็มาสนับสนุนเรื่องการอบรมเรื่องลายผ้า ประกอบกับที่ว่าหน่วยงานที่เขาส่งเสริมเขาก็เลยหาช่องทางการตลาด ให้ก็คืออย่างสปก.เราทำอยู่ในพื้นที่ของสปก.เขาก็เลยสนับสนุนให้เราเนี่ยไปจำหน่ายสินค้าที่สำนักงานใหญ่ของสปก.ในวันสถาปนา ทำมาเรื่อยๆจนแบบว่าก่อตั้งกันเป็นกลุ่ม แล้วตอนนี้สมาชิกกลุ่มเลี้ยงไหมเนี่ยประกอบกับที่ว่าเราทำมาเนี่ยมีสมาชิก ถ้าในสุพรรณบุรี จะมีอยู่1,000 กว่าราย แต่ว่ากลุ่มทอผ้าเราอ่ะจากเดิมเลยเริ่มจาก40 กว่าคน แต่ตอนนี้เนื่องจากคนรุ่นเก่าเนี่ยเริ่มล้มหายตายจาก ก็จะเหลืออยู่ตอนนี้เหลือไม่กี่คนก็เหลือประมาณ 8-10 คน เด็กรุ่นใหม่เขาก็เหมือนว่าก็รุ่นใหม่เขามองแล้วว่ามันทำแล้วมันกว่าจะทอกว่าจะได้อะไรเงี้ย ก็เลยเราก็ต้องเชื่อมโยงเครือข่ายไปกับหมู่บ้านที่ว่าเขายังมีภูมิปัญญาเดิม แล้วก็ประกอบกับที่ว่าชาวบ้าน เขาสนใจที่อยู่บ้านเฉยๆ เลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน ก็ทำตรงเนี้ยทำสืบต่อเรื่อยมา แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งที่เราทำ จากหม่อนไหมเราก็จะทำเป็นพวก แชมพู สบู่ โลชั่นทำสารสกัดจากโปรตีนรังไหม ตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่อยอด แล้วก็ประกอบกับที่ว่าตรงนี้เราก็เข้าไปโคกับหน่วยงานของราชภัฏพวกสวนดุสิตเขาก็จะเข้ามาส่งเสริมเราสนับสนุนเราในเรื่องเกี่ยวกับการอบรมการต่อยอดการพัฒนาแพคเกจจิ้งผลิตภัณฑ์ตรงนี้ออกมาแล้วแต่ว่าหน่วยงานที่เขาจัดสรรมาเนี่ยเคเห็นศักยภาพของกลุ่มนี้พร้อมที่จะไปขายเขาก็จะให้เราไปขายตรงจุดนั้นเพื่อที่จะเป็นการสร้างช่องทางในการจำหน่ายให้เรา
จากภูมิปัญญาดั้งเดิมในการปลูกหม่อนไหม และการทอผ้าของชาวบ้านในชุมชน ตำบลหนองขาม จนเกิดการรวมตัวกันจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรไหมไทย ทำให้ชาวบ้านมีอาชีพ และรายได้เสริม อีกทั้งยังมีฝีมือในการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมชุมชนอย่างยั่งยืนตลอดไป
เราดีใจเราภูมิใจที่เราไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงเลยยาฆ่าแมลงการทำคุณภาพผมก็ไปอบรมอยู่เขาบอกว่าต้องเก็บผลที่มันสุกจัดๆเอาให้มันสุกงอมเต็มที่เลย แล้วมันจะได้มีกลิ่น พอมันสุกอะเม็ดในมันกลิ่นจะดีกว่า ก็ทำแบบนี้ก็ภูมิใจแล้ว
อัปเดตประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องราวดีๆในรายการไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ค่ะ พักกันสักครู่ช่วงหน้ามหาชนช็อตเด็ดมีเรื่องน่าสนใจรออยู่ค่ะ
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ ไปเปลี่ยนสปก.4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.และเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
แผ่นดินของเราตรงนี้แผ่นดินป่าละอูในหลวงท่านบอกว่าให้ทำเศรษฐกิจแบบพอเพียง ก็ให้ถือปฏิบัติเช่นเดียวกันกับที่เราทำให้ครอบครัวเราได้รับประทานได้กินกัน สวัสดีครับกับผมประโยชน์พรหมสุวรรณนะครับทำหน้าที่เป็น ประธานแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนทุเรียนป่าละอูนะครับ ทุเรียนป่าละอูเนี่ยเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงเหมือนกับว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณลักษณะเฉพาะพิเศษคนไม่รู้จักป่าละอูแต่บอกว่าทุเรียนป่าละอูรู้จัก รสชาติเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่น เนื้อละเอียด เนื้อเยอะ เม็ดลีบ พอได้มกช.เข้ามาเนี่ยเขาก็มา กำหนดมาตรฐานของทุเรียนไม่ปฏิเสธเลยในเรื่องของความรู้ในการที่จะ ทำทุเรียนตรงนี้ให้มันตอบโจทย์กับผู้บริโภคให้ดีที่สุดนะครับลดการใช้สารเคมีให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ถ้าทำให้ดีเหมือนกับที่ว่าเราทำให้ลูกให้หลานเรารับประทานเนี่ยผมคิดว่าน่ากอดคอ
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ไปเปลี่ยนสปก. 4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โหยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.และเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรหลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลยก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
มาในช่วงนี้นะคะ อีกหนึ่งช่วงเวลานะคะ ที่คุณผู้ชมที่น่ารักของเราเนี่ยโอ้โหรอคอยเสมอๆเลยค่ะ เพราะว่าทีมงานเนี่ยชอบมีประเด็นมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝาก วันนี้มหาชนช็อตเด็ดนะคะ ทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นเราเดินทางไปที่ไหน และมีเรื่องอะไรมาฝากนั้น ไปติดตามกันได้ในมหาชนช็อตเด็ดเลยค่ะ
ก่อนจะมีโครงการอ่างเก็บน้ำนะครับ โครงการของพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ไม่มีน้ำที่จะใช้นะครับจึงทำให้ความยากลำบากของเกษตรกรในหมู่บ้านของเราเองนะครับมีทั้ง 3 หมู่บ้านนะครับในพื้นที่ตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็พอโครงการของพระเจ้าอยู่หัวได้ก่อสร้างมานะครับในปีพ.ศ. 2533 นะครับก่อสร้างเสร็จในปี 2535 นะครับทำให้เกษตรกรนะครับใน 3 หมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับได้ช่วยบรรเทาแล้วก็ได้เรียกว่าประชาชนในพื้นที่นะครับได้มีอาชีพที่ดียิ่งขึ้นไปนะครับซึ่งทางชลประทานเองนะครับก็ได้มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับคอยแนะนำนะครับแล้วก็ให้ได้รู้จักกฎกติการะเบียบของกลุ่มนะครับต่างๆซึ่งทำให้กลุ่มของเรานะครับได้มีการจัดสรรน้ำให้กับสมาชิกส่วนใหญ่ได้ใช้กันอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมครับโดยการประชุมกันแล้วก็มีการเขาเรียกว่าโซเรงนะครับมาช่วยกันทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราต้องการน้ำนะครับเราก็ประสานกันว่าในโซนนี้นะครับจะรับน้ำในโซนนู้นไม่ต้องการน้ำเราก็เองก็มีส่วนที่ว่าเราใช้โทรศัพท์หรือว่าใช้ไลน์ของกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับที่คอยประสานกันนะครับทำให้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราดำรงได้นะครับเพราะเรามีบ่อจิ๋วด้วยนะครับไว้สำรองน้ำไว้ใช้ยามฤดูแล้งนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงทางชลประทานซ่อมอ่างระบบอะไรต่างๆนะครับเรามีบ่อจิ๋วไว้สำหรับไว้ใช้น้ำตรงนี้ของเกษตรกรนะครับในตำบลของเรานะครับก็มีทั้งหมด 91 บ่อนะครับที่สำรองน้ำไว้ใช้ให้กับเกษตรกรนะครับสำหรับรางวัลที่ทางกลุ่มได้รับนะครับในพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับของกลุ่มบริหารการใช้น้ำอ่างเก็บน้ำคลองหยานะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงส่งนะครับของสมาชิกของกลุ่มนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมมือกันพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นคูคลองนะครับของชลประทานต่างๆนะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่ชลประทานนะครับตรงนี้ได้ร่วมกันพัฒนานะครับแล้วก็เรื่องตรงว่ามาดูแลระบบน้ำนะครับให้กับเกษตรกรของเราขอขอบคุณนะครับชลประทานกระบี่นะครับที่ให้ความเรียกว่ามาส่งเสริมนะครับและก็ความอนุเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ทางกลุ่มที่ร้องขอไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อท่อขยายเขตคลองส่งน้ำนะครับเรื่องการประสานงานระหว่างเจ้าหน้าที่กับเกษตรกรนะครับถือว่าตรงนี้ถ้าเราไม่มีเจ้าหน้าที่ชลประทานหรือว่าทรัพยากรบุคคลตรงนี้นะครับเรื่องงบประมาณเรื่องต่างๆก็คงจะไม่เกิดนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางชลประทานจังหวัดกระบี่เป็นอย่างสูงนะครับ
หลากหลายเรื่องราวทั่วไทยนะคะ ทีมงานเราขยันเดินทางมากๆนะคะ และเจออะไรที่น่าสนใจ ก็มักจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแบบนี้ ส่วนในช่วงหน้าค่ะ อีกหนึ่งช่วงนะคะ กับกระแส Insight วันนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ ไปเปลี่ยนสปก.4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โหยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.แล้วเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
เราดูแลตลอดการทำงานของเราดูแลเอาใจใส่ทั้งผลผลิตของเรา ผมพิพัฒน์อินทรเจริญนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนมังคุดแปลงใหญ่คิชกูฏครับ ส่วนของกลุ่มเนี่ยฮะแปลงใหญ่เนี่ยทุกคนต้องมี JP นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพและก็มาตรฐานตามที่ตลาดต้องการครับโดยปกติมังคุดเราเนี่ยเวลาเราเก็บออกมาจากสวนเนี่ยเราก็จะแบ่งเกรดนะครับเราจะมีห่วงคัดขนาดนะฮะในการคัดเกรดของมังคุดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องมีความซื่อสัตย์ ไม่ใช่ว่าเอาลูกที่มันใช้ไม่ได้กินไม่สามารถกินได้ตกดินแตกร้าวเนี่ยใส่ลงไปนะครับ เราต้องให้ลงต่างๆเนี่ยที่จะมาซื้อสินค้าของเราเนี่ย ต้องลงทะเบียนไว้กับสำนักงานเกษตรของจังหวัดนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการครับ ให้ผู้บริโภคมั่นใจได้เลยนะฮะว่าของเราเนี่ยคัดสรรมาเพื่อผู้บริโภคมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยเป็นมังคุดที่รับประทานได้ทุกลูกครับ
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ไปเปลี่ยนสปก.4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.และเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรหลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลยก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ หลากหลายเรื่องราวที่เป็นกระแสและน่าสนใจอยู่ในสังคมไทยมีอะไรบ้าง รับรองได้เลยค่ะ ทีมงานไม่พลาดแน่ๆวันนี้นะคะ ทีมงานของเราเตรียมเรื่องที่อยู่ในกระแสและน่าสนใจมาฝากแล้ว ไปติดตามรับชมกันได้นะคะ ในช่วงของกระแสอินไซต์เลยค่ะ ต้นไผ่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญที่สามารถใช้หน่อเป็นอาหาร ใช้จัดตกแต่งสวน โดยเฉพาะส่วนของไม้ไผ่ที่นำมาใช้ในงานหัตถกรรม ซึ่งไม้ไผ่เป็นไม้เนื้อแข็ง มีคุณสมบัติด้านความเหนียว น้ำหนักเบา ยืดหยุ่น และดัดโค้งงอได้ จึงได้รับความนิยมในการทำเครื่องมือเครื่องใช้หลายประเภท โดยปัจจุบันมีการคิดค้นสร้างสรรค์ลวดลายใหม่ๆ เพื่อให้มีความสวยงาม ทันสมัย และตอบสนองการใช้งาน
เมื่อก่อนก็เป็น แบบธรรมชาติของคนในพื้นบ้านเขาก็จะทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมาทำอันนี้เป็นอาชีพเสริมคือหลังจากทำไร่ทำนาแล้วมาทาสารเมื่อก่อนก็จะเป็นสารแบบตะแกรงกระด้งกระโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระจาดเป็นของ คนที่รุ่นเก่าๆทำมาพอมารุ่นพวกป้าเริ่มหาจุดตรงที่ว่าเอาอย่างไงที่มันจะมาขายได้มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่มัน drop ไปว่าเครื่องจักสานเราขายไม่ได้ช่วงโควิดขายไม่ได้เลย พอมานี่เราก็จะมาเอาจากอย่างเงี้ยมาสานเป็นหกมุมมันจะเป็นแบบธรรมชาติไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอามาเป็นดัดแปลงทำมาเป็นรูปแบบอื่นๆต่างๆเป็นชั้นวางของเป็นโต๊ะวางของเป็นที่จัดเบรกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกระโหลกระแตงกระด้งกระจาดแล้วก็หกเหลี่ยมแล้วก็กระเช้ารูปแบบต่างๆก็จะทำได้หลายหลายหลายรูปแบบแล้วแต่ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาก็จะเริ่มไปตัดไม้ที่ในป่ามาเราก็จะเอาไม้มาแล้วเราจะมาตัดให้มันเป็นซอยให้มันเป็นท่อนท่อนท่อนตามจำนวนที่ว่าเราอยากจะได้ขนาดของรูปแบบตะกร้าถ้าอย่างหกเหลี่ยมพวกป้าจะใช้เป็นไม้ป้องเดียวคือไม้บงป้องยาวๆเอามาทำเป็นไม้ป้องเดียวแต่ถ้าเป็นกระเช้านี่จะใช้ไม้หลายๆป้องคือไปใช้เป็นท่อนยาวๆเอามาจักตอกยาวเลยอ่ะจะเอามาทำมานั่งสานวิธีสานการเหลามันก็จะต้องถ้าว่าเป็นนั่นก็จะสานเหลาให้เป็นเส้นเส้นตอกแล้วก็จะมาสานเป็นรูปแบบแล้วก็จะทำขอบเข้าขอบมัดลวดมัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เสร็จให้ถึงจะได้มาเป็นรูปแบบของสิ่งของต่างๆมันจะใช้ได้หลายอย่างค่ะอย่างถ้าเป็นพวกคอนโดเนี่ยทำประโยชน์ได้เยอะพวกตามร้านอาหารก็จะเอาไปไว้ทำเป็นจัดเบรกจัด ตะกร้าผลไม้พวกอยู่ตามในห้องที่ว่าจัดของพวก gift shop อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หลายๆอย่างจะเป็นรูปแบบหลายอย่างถ้าเป็นพวกกระจาดอะไรเงี้ยเขาก็จะไปไว้ใส่พวกผักพวกผลไม้พวกอะไรที่ขายตามตลาดของเราราคาถูกราคาถูกแล้วราคามันจะเบาแล้วจะเป็นของกลุ่มทำเองกันเองอะไรเงี้ยพอเขารู้ว่าเป็นของกลุ่มนี้ลูกค้าก็จะสั่งมาตอนนี้เริ่มมีขึ้นมาเยอะขึ้นค่ะแข็งแรงแข็งแรงทนค่ะก็ของเราจะอบไม่ให้พวกมอดแมงกินอะไรเงี้ยค่ะใช้อบในเตาอบค่ะสานเสร็จอบแต่อันนี้คือยังดิบนะ <laughs> ยังไม่ทันได้อบมันจะเป็นลักษณะสีอย่างนี้ค่ะแล้วแต่ความชอบของลูกค้าอีกว่าเขาจะสั่งเรามาแบบว่าเอาแบบเข้มหรือจะเอาแบบไม่เข้มสีธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบเข้มมันก็จะออกดำๆน้ำตาลไผ่บงไผ่ซางแล้วก็ไม้ไผ่ธรรมชาติเราเนี่ยคือไม้ไผ่ที่มีหนามที่เขาไว้ทำไม้ข้าวหลามที่เขาเผาข้าวหลามไผ่ซางอ่ะคล้ายๆไผ่ธรรมชาตินี่แหละมันจะเป็นเหมือนกันแต่มันเขาจะลำเล็กกว่ามันคือความยาวที่ว่าเรามาทำเนี่ยไผ่บงเราจะเอาทำอย่างนี้มันจะยาวเราไม่ต้องมีข้อเราจักง่ายแต่ถ้าว่าเป็นไม้ไผ่ซางมันจะป้องสั้นมันจะเจอตรงข้อเยอะแต่ตรงบ้านป้าที่เปิดเมื่อก่อนที่อยู่ตรงนู้นเป็นสปก.ของป้าเองมีแค่ไร่เดียว นอกนั้นของพวกน้องๆเขาก็มีเยอะก็ทำไร่กันนะคะนะส่วนที่อยู่ในเป็นพื้นที่บ้านที่อยู่อาศัยพาไปขายพาไปออกบูธที่50 ปีที่กรุงเทพแล้วก็ขายที่ปั๊มน้ำมันปตท. ปตท.หน้ามทร.อันนั้นขายดีมากแล้วก็ได้ลูกค้ามาเยอะมากมาสอนถ้าพวกทำพวกกระเช้าหวายเทียมจักสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมาการตลาดเราก็มีแล้วก็ยังก็ภูมิใจแหละว่าพาเขามาได้เป็นอย่างนี้ ทาง Facebook ก็ได้ค่ะแล้วก็มันจะมีเพจของแม่น้อยเครื่องสานโทรสั่งได้ตลอด 0658316545 คือถ้าว่าไปแล้วมันจะเข้าไลน์ได้เลยค่ะ
จากใจที่จริงจัง สู่งานจักสานที่จริงใจ งานของป้าน้อยไม่เพียงแค่จักสานไม้ไผ่ให้เป็นของใช้ แต่ยังถักทอชีวิตสร้างรายได้ และหล่อเลี้ยงหัวใจของชุมชนบ้านมาบป่าแฝก ให้เติบโตอย่างมั่นคงและงดงาม อย่างยั่งยืน และหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นะคะ รับรองได้ค่ะ คุณผู้ชมจะไม่พลาดการรับชมอย่างแน่นอน เพียงแค่คุณติดตามรายการปักหมุดจุดเกษตรนะคะ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมส่งผลงานประกวดสารคดีสั้น ในหัวข้อบัญชีครัวเรือนแก้จน ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 20,000 บาท พร้อมใบประกาศนียบัตรจากอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ส่งผลงานได้ตั้งแต่ 25 มิถุนายน ถึง 10 กรกฎาคม 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ QR Code ถ้าคุณเชื่อว่าบัญชีช่วยเปลี่ยนชีวิตอย่ารอช้า แชร์ไอเดียของคุณเข้ามา เรารออยู่ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ ที่ให้เราใช้ในการถ่ายทำรายการวันนี้นะคะทำไทยคราฟต์แอนด์คาเฟ่ค่ะ บรรยากาศเรือนไทยริมน้ำบรรยากาศเย็นสบายอาหารอร่อยและเครื่องดื่มสุดยอดมากๆเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ติดตามรับชมปักหมุดจุดเกษตรกันได้ทุกวันอังคาร 15:20 น.โดยประมาณทางอมรินทร์ 34 HD ค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.